เฮ้ยดากงามดีว่ะ
ไอ้เหี้ยเก็บลืมกดอ่านไล่ชิบหายเหี้ยภาพแบบนี้ไม่มีไว้บ่อยลืมมานี่กูร้องเลยอะ
เออ แคปลงเลย YouTube ให้กูแดงกูก็ยอม
ร้องไงเหี้ยกูอุตส่าห์ทำมาสิ่งที่กูทำมา
อืม
<laughs>
<laughs>
ดีเพื่อนวิ่งได้ไหนวิ่งไม่ได้เหรอ
ไอ้ ห่วย
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนก่อนเผื่อมีสไปเดอร์แมน โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่กุมขมับรอความตายนี่หว่า
เอ้ยเฮียใหญ่ๆเนี่ยก็คือทำฉากอย่างเดียวไม่มีของดงของ
เออ
drop เหรอ แล้วสไนไอ้เฮียนั่นเราไปหาจากไหนวะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าเนี่ย ไม่มีก็
กูจะโดนเปิดไหมเนาะ
มึงก็ไม่เอาเฮียแค่นั้นแหละห่วย ไปหาประกอบ R700 มาเล่นเถอะ
อาจจะร้อยมาดรอปไหนวะตัวปืนมัน
เออ
น่าจะ drop ข้างล่างแหละข้างล่างบังเกอร์
เชี่ยนี่น้ำคำแตกตาย
เพราะกูเคยได้อยู่กูเคยได้ข้างล่างอยู่
ตัวปืนนะกูก็เคยได้จมูกอะ
ไอ้เฮียนี่ขี้แตกตาย
เขียวปี
ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่อะไรดีวะ
เขียวปี
ถ้าบ่อน้ำนี่มีแบบไอ้ปลาดุกยักษ์ในเหมือนใน RE4 ก็น่าจะสยองดี
ตามจริงมันต้องให้ผีสปอนเลยด้วยไม่งั้นมันจะโกงไหม กับเราอะ
ไม่รู้ไม่สน
อืม
เราก็แค่โชคดีเซิร์ฟมันดีพอดีไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่รู้ไม่สน
ใช่ ผมไม่ได้ใช้บั๊กใช้อะไรของเกมนะครับเกมมันเป็นของมันเองผมไม่เกี่ยว
ดีแล้ว
ไอ้หลีมึงจะไหวเหรอวะ
ทำไมวะ
สไปเดอร์แมนเนี่ยตัวเบลเลอร์
จะมีสไปเดอร์แมนออกมาไหมวะ
กระดูกตัวบ้าอะไรวะเนี่ย
กูเห็นมัน กูเห็นสไปเดอร์แมนมันออกมาจากข้างหลังกระดูกนั่นแหละ
คือยังไงมันก็ต้องให้ขึ้นมาบนเนี้ย
ต้องมีเลือดและเพลงประกอบแบบ
เออ
Dark Souls
หลีก
ฮะ
มึงว่ามึงเห็นสิ่งที่กูเห็นมันล้มอยู่ไหม
เห็น ที่มันกูเลย
เฮ้ย มันมีดาบ
ฮะ ฮะ
มันมีดาบไว้ฆ่าแมงมุม
เอ็กคาริ
เอ็กคาลิเบอร์
เอ็กคาริบอย เอ็กคาริบอย
ไม่คิดว่ามันเก็บได้ป่าวะ
ไม่น่าวะ
ไม่ได้นะทรงนี้
พร้อมยัง
กูขอปีนนี่ก่อนได้ปะมึงอย่าเพิ่งเรียกมันออกมาก่อนได้ปะกูขอปีนก่อนได้ปะ
ปีนตรงไหนได้บ้างวะเนี่ยเฮ้ย ปีนไหนได้วะเนี่ยเอ้ยตรงนี้ปีนได้ปะวะเอ้ยปีนถึงปะวะ อ้าวกูปีนละไอ้เหี้ย
กูก็ปีนแล้ว
อ้าว <laughs> อ้าว
ชีวิต
<laughs> กูก็ปีนแล้ว
อ่ะ
กูว่าแล้วมึงต้องใช้เข็มเหลือง
แล้วไอ้เหี้ยอะไรสุด
มีอะไรไหมเออ
ดาบเอ็กคาลิเบอร์กู เก็บไม่ได้จริงอะ
แล้วเราต้องทำแบบ
หรือว่ามันยัง
ว่า
ยังไงดีอะ
มอน
ปีนกระดูกวะ
ไม่เกิดวะ
ก่อนมันไม่เกิดแน่นอนเลย
เออดีได้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทะลุเอาต้องมีทะลุกระดูกไอ้สัตว์อะไรวะเนี่ย
นั่นไงปืนอยู่ตรงนั้นไอ้เหี้ยลิกกระเพดปืนเอเลี่ยน
ใช่เหรอขอดูดิเหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยโอ้โห
วิ่งกลับวิ่งกลับ เราขึ้นมาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไปเราจะ
ถ้านี่ยังไม่
ไปจับของมีค่ากัน
เออ
หรือว่าเราจับแล้ว
ถ้า
บอสสปอนเหรอ
โอ้โห
จะมีเพจแล้วนะเพจมอดอะ
mechanic
เป็นไรเออกูขอ
ถ้าขนาดนี้แล้ว มันยังไม่100%นะโอ้เหนื่อย
มาดูที่เพจมอ
โอ้ยฟอกเดี๋ยวเพิ่งเก็บนะ
ฮะ
เยอะ
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไร เก็บดิเก็บเร็ว
นั่นสินะ มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่งตกมาจากไหนวะไอสัตว์สไปเดอร์แมนภาค Play 2เหรอ
ว่าแล้วเสียงเหี้ยอะไร
ไม่อะตกใจหมด
เฮ้ย
ปืนโคตรแบบ ไอ้เหี้ยแม่งแบบ
กูติดเชื้ออะไรวะเหี้ยอะไรเนี่ยติดเชื้อเหี้ยอะไรเนี่ย
ลาผสมอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยลาผสมกับจรวดขวดน้ำ
ติดพิษเปล่าวะ
<laughs> ปัญญาอ่อนเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ติดโรคเอื้อติดโรคเอื้อ
ติดโรคเอื้อไอ้เหี้ยตบทีเดียวติดโรคเอื้อเลยเหรอเหี้ยมีแอลกอฮอล์ที่ตายเนี่ย
อะไรเนี่ย กี่โลวะเนี่ย8 โลโอ้
ไอ้เหี้ยอยากกับดิวโดยักษ์
ดอยเผากันเลย กระสุนกูหมดแล้วเพื่อน
8 โลก่อน
กระสุน mark อ่ะกระสุน mark ใช่ mark ป่ะเออเนี่ยอ่ะมี mark ให้อยู่6 นัดอ่ะ
ใช่ใช่มา
เก็บมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่ม <laughs> ได้ใช้สัก
เอา
เหี้ย
ที
น่าจะคงจะต้องติ่มหน้าดูเลยชิบหายแล้ว
แล้วใส่ตะโขบที่อะไร
น่าจะใส่พวกสโคปมอดเนี่ยแหละ
ลองเล็งดูดิ
แต่เอารอเผาทิ้งไปแล้ว เอาไปดิ
ขอคมคม
โอ้โห
ลองยิงโปรตีนไอ้พันหมองดิ
โยโย่ตายเลยจังไหนวะนี่ <laughs> ไอ้เหี้ยปืนแม่งก็ไม่ได้
เหมือนแนว AR ผสมไอ้ขี้อะไรสักอย่าง
เออ
มันเหมือนซิกซาวเออร์ไอ้เหี้ย
เอาไปเถอะไอ้เหี้ยปืนหัวปุ้ย
เหมือนซิกไอ้เหี้ย
กระสุนก็อีกแบบนึง
สโคปเผาทิ้งมาแล้วดิ
เออเผาทิ้งเลยแต่
ทรงปืนโคตรอุบาทเลย
ไอ้เหี้ย เฮดพอตพังเลยไอ้เหี้ยโดนตบทีเดียวเอง
มันตบมันตบกระบาลมึงเหรอ
ตบกระบาลกูดิไอ้เหี้ยตัวเหี้ย
<laughs> แม่งกะสวบสวบเลยเออ
โอ้ว่า LAR แม็กหนึ่งว่าจะเอาอยู่นะไอ้เหี้ยอู้หมดแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย มาแล้ว
อ่ะต่อไปก็ อิสรภาพ หรือเปล่าวะ
หรือเปล่า เอ้ยแต่หนาวอะ
100% หรือยังวะเฮ้ยเอ้ย
แต่หนาวนะ
เออ
เอา
เริ่มละเริ่มละ
กิ่งไม้ไปก่อนนะ
เผาก็ดี เหี้ยกูเต็มคนเดียวเลยว่ะโอ้กูไม่แบ่งใครด้วย กูแบบเต็มมาก
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกู
อุ้ย
โอ้ยมาไงนะไอ้เหี้ย
อุ้ยมาอีกเพียบเลยมาอีกเพียบเลย ชาติมีคนแม่นยิงมึงแล้ว อีกตัวนึงเดี๋ยวไปทักเกอร์อีกตัวนึงหลังหลังหลังโอ้ยมึงวิ่งแบบมีขาไหมไอ้สัตว์
กูว่า
ว่า
ไม่ต้องอยู่แถวนี้เถอะ
ดีนนะ
กูว่าเราควรทำยังไง
ไม่เหลือกระสุนแล้วAK หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยทิ้งลูกโม่เฉยเลยนี่แหละ เก็บลูกโม่ก่อน
ทิ้งกูมาปั๊บเลยจ้ะ
ไอ้ลิกเดี๋ยวกูซ่อมปืนก่อนไอ้เหี้ยมิงมุมตบปืนกูด้วย
เหี้ย
เย้ ที่เราทำไงดีวะเราออกไงอะ
แล้วMAR กูเจมด้วยไอ้เหี้ย
เนี่ย เฮ้ย
ออกไงออกไงก่อน
กูโหลดแม็กไม่ได้วะไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเหี้ยแม่งตกใจหมด
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้ควยเอ้ยแล้วกูโหลดกระสุนไม่ได้ไอ้สัตว์เอ้ย
ลิกจัดการดิ
มึงจะกินตีนกูไหมไอ้เหี้ย
เอ
อะไรวะทำไมกูโหลดกระสุนไม่ได้วะ
้ย
บั๊กก็แบบ
เออน่าจะบั๊ก
กระสุนลูกโม่ไปไหนวะไอ้เฮลิก
รูนเรา
ไอ้ที่มันอยู่ตรงเนี้ย
ไม่รุนไม่รุนไม่รุน
ทิ้งไปไหนวะ
เนี่ยมันอยู่แถวเนี้ยเด็กกูเห็นนะตอนกูเดินมา
เกมหัวคุย เฮ้ยกูติด debuff อะไรหรือเปล่าวะเนี่ย
นี่เราตรงกูอยู่ เพื่อเราหาทางออกเหรอ
ไม่รู้ตัวหรอกเพื่อนกูรู้ตั้งนานละ
น่าจะ เข้าโซน spawn แล้ว
กูมาเพื่อไม่ได้เอาปืนเลยกูมาเพื่อออก
พี่อะ อยู่ดีก็มายังไงไม่รู้ ไปไหนวะไปเสาวะ
มีผีขาวคือเหี้ยอะไร
ฮะ
เหี้ยมอนสปอนแล้วไอ้เหี้ย
จูออน fuck yeah baby
เชี่ย
ไอสัตว์เอ้ยไอเนี่ยไออะไรนะใน The Lord of the Ring อะพ่อมดมันเป็นร่างขาวแล้วเขาเรียกอะไรวะ
จะหาทางอ้อมด้วย
โอ้โหเห็นแล้วไอ้เหี้ย
สามตัวเลยวะ อะไรวะเนี่ย
หาย เฮ้ย
แม่งปีนได้ด้วยไอสัตว์เฮ้ยมัน
มันวินวอล์กเปล่าวะ
มัน
วอล์กมันวอล์กมันวอล์กมันวอล์ก แม่งเอ้ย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 
ลูกกระสุนหมดไอ้เหี้ย
เกือบเกือบแล้วมันเกือบแล้ว
ยังไม่ตายยังไม่
ตายแล้ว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 
ที่เราน่าจะเดินลงมาด้านล่างว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ตาดีชิบหาย
ถอยถอยก่อนมอนถอยก่อนมอนมันไอโกมาถอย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 
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฉย
ถอยยาวเลยถอยยาวเลย
แรงกูก็ไม่ค่อยจักจะมี
เป็นลานกลางก็ได้มั้งกลัว
แต่มันตามสุดเลยนะ เห็นนะ
Lock on 100 target target 100อุ้ยเหี้ยมัน warp ได้ด้วยเหรอเมื่อกี้อะไรวะ
แล้ว เฮ้ยมีสกาโลไหมเฮ้ย
มัน warp ได้ด้วยมัน warp ได้ด้วยมัน warp ได้ด้วย ไอสัตว์พ่อมดปีศาจ
หมดแล้วมั้ง เหลืออีก2ตัวว่ะ
อะไรของมันวะ
เรากำลังจะตายกันหมด
แต่กูว่ากูมีอีกทางนะ
ไอ้เชี่ยเอ้ย
มึงต้องเอา
อะไร
พ่อมดแห่งกอนดอร์
ปืนมึงจริง
เฮ้ย เอาไว้เป็นตัวเลือกสุดท้าย
กูว่าตรงนี้ลงได้ปะ ถ้าลงมาขาหักกับกูไม่ต้องพูดเลย
มันไม่น่าจะ
กูดูกรอบการตัดสินใจก่อน
แม่งเอ้ย อภินิหารจีสัต
ขาหักแน่นอนมาเฮียนี่ อุ้ย
เอาหัวต่อกันเอาหัวต่อกัน
สาบ เอาหัวต่อมาเร็วมาเร็ว
ถูกทางไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
บูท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 เดซี
เฮ้ยโอเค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 
เฮ้ยลงไปพานหมอสบายอยู่อ่ะเดี๋ยวกูบูทให้
โอเค
เอามึงขยับออกทำเหี้ย
เอาหัวต่อหัวต่อ หัวต่อ
เอาขยับเหี้ย
ไม่ มึงลงมาตรงนี้ดิมันลงได้เออ
<laughs> เฮ้ยโอเค
ไอ้เหี้ยบูทเกมก็มาแบบเหี้ยจีดีซี
มาวะ
เย้
ใช้ทุกวิธีใช้ทุกทรัพยากรให้คุ้มค่า
ไอ้ดิเก็บน้อยสุด
เดี๋ยวรองเท้ากู ซ่อมรองเท้าก่อน นี่จะแตกไม่ได้เอ้าตก
อ้าวไม่เจ็บว่ะ ไม่เจ็บอีกรอบว่ะเหี้ยเลือดเต็มร้อย โคตรจะเฟี้ยว <sighs> ข้างหน้ามีกระดูกดำตรงทางขึ้น
โอ้
ตรงไหนวะ
ตรงไอ้ทางขวาตรงบันไดเลย
ไอ้ตรงนี้มันก็มีผีอีเนี่ย
อ้อมไหมอ่ะฝั่งนี้ไหมขึ้นนี้ไหม
เจ็ดเป็ด
ถ้ามึงอยากลองไปดูข้างหลังไอ้หัวกะโหลกอ่ะ
อ้อมก็อ้อมอ่ะ
ทางเนี้ยขึ้นฝั่งเนี้ย
มันเป็นแม่น้ำอ่ะไอ้เนี่ยมัน
ต้องยอมว่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันมันมีใบไม้ปิดอ่ะกูก็ไม่ดูมันก็เข้าไม่ได้นะ ว่ายังไงก็ต้องมาข้างในไว้ที่ดิ มั่นใจป่ะ
ก็ขึ้นข้างบนเนาะมอนน้อยกว่า
เอายังไงเราก็ต้องผ่านทางนั้นนะเว้ยไอ้เหี้ยจะให้เปียงลูกกระสุนเราตอนเนี้ย เปลืองอาหารด้วย
เอาไงแล้วแต่มึงอะ
ไปดิทางนี้แหละ
สู้น้อยได้ผลผลิตมาก
แต่มันมีผีตัวขาว
ไอ้ไว้ก่อนดอ
อ้อมสเตลได้ไหมอ้อมไปฝั่งนู้นได้ไหม อ้อมไปชิดหินก้อนนู้นน่ะ
เห็นซ้ายมือเราจะมีแค่ไอตัวขาวตัวเดียวนะไอตรงนู้นมันมีเยอะ
น่ะทางขวาจะมีตัวดำอยู่ทางขึ้น
ลองย่องแบบสุดชีวิตก่อนได้ไหม
ได้
ได้
โอ้โหมันต้องเตรียมเยอะกว่านี้เลยเนี่ยถ้าเราไม่มีไอ้เชี่ยนั้นอ่ะ ว่าเราแพ้แบบแพ้ตั้งแต่แมงมุมละ
และคิดสภาพไอ้สองตัวที่เรายิงไปตอนเขาวงกตดิเอาของมาแค่นั้นอะ <laughs> มันกะมาล่าพวกกูเลยนี่หว่า
คือ
คิด
มันใช้ชีวิตอยู่ข้างในนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งมันใช้ชีวิตยากอะ
อืมไม่มีอะไรให้กินเลยอะ
เสียงเหี้ยเลย เสียงเอฟเฟกต์รออะไรกัน โอ้โหเข้าระยะมันก็มาเลยวะ อุ้ยไอ้ชิบิง มันบิง โอ้โหเอ้ย
เอาสลบเลย
สองทีสลบ ปั๊มเร็วปั๊มเร็ว
เดี๋ยวปั๊มหัวใจก่อน เสียงมันมีเสียงมาอีก จะบอกว่ามันกรี๊ดอะ
กระดูกเสียงกระดูก
ไอ้เหี้ยเอ้ยลุกขึ้นมา
ว่ากลับเข้าไปถ้ำวะ
โอ้ โอ้ยไอ้เหี้ยแม่มึงมาไงวะ
ถอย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 
ไม่ได้
โอ๊ย
หลังมาอีกหลังมาอีก โอ้ยมันตบกูสองแผลเลยไอ้เหี้ย หิวก่อนหิวไอ้เหี้ยขอหิวก่อน
ไปเลยไปเลยถ้ำ
ไหนบอกมีตัวเดียววะ
ไอ้ที่ก็ไปเห็นตัวเดียวจริงไง
มันสปอนเพิ่มมันสปอนเพิ่มมันมาจากหลังเราด้วย
เหี้ยหลอก หลอกกู หลอกกู
มันบิงได้ด้วยไอ้
ไอ้เหี้ย
โอ
เหี้ย้
กระดูกดำ
แบดลี่กางเกงแบดลี่ โอ้เสื้อแบดลี่โอ้
โอ้แผลเลือดกูไหล
ไอ้เหี้ยปืน
มาอีกมาอีกไอ้ดำมาอีกไอ้ดำมาอีก
เอา ไอ้ดำไอ้ดำวิ่งวิ่งแล้วเอาสไนยิงก็ได้
เฮ้ยมึงอย่าขยับดิ
ชีวิต
ไปเถอะ
22นัดสุดท้าย
กูได้ยินเสียงกูกระดูกตามตูดมา
ชิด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 ขอบเลยชิดขอบเลย
ไอ้แม่งอยากจะรูตูดอะไอ้รูเหี้ยเนี่ย
เอานี่เหรอ อ๋ออันนี้ทางเราเข้าใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ ดูดิมีขนอยู่รอบๆแล้วก็มีรูดำๆตรงกลางแม่งรูตูดไอ้เหี้ยโอเค
เออ
นี่กูต้องเจอแมงมุมอีกรอบใช่ไหมเนี่ย
น่าเจอมั้ง
ถ้ามีไฟนำหน่อยที่ไฟดูไหมว่าไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมนของกูอะ ข้างใน
จะบอกนะอ๋อเดี๋ยว
ค่อยๆเดินก็ได้นะเราดูดีๆอะ
เหมือนตอนเข้ามาจะเห็นรูอะไรแปลกๆอันนึงนะแต่ก็แวะดูแล้วมันก็เป็นทางตันอะรูเล็กๆเหมือนรูแมงมุมเกิดอะ
แต่เราไม่ได้ขายเข้าไปใช่ไหมเราต้องคานนะมันบอกว่าคานอะ ไอ้คน spoil อะ
ได้เลย มันจะอยู่ทางซ้ายมือนี่แหละ
แต่เราเข้ามาอยู่ขวามือใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตอนเข้ามาอยู่ขวา
จริง ว่าจะเก็บกระสุนไว้ไปยิงไก่
นี่ไงมีใย
อันนี้เปล่าวะ
ตรงนี้
โอ้กระดูกใหญ่เหี้ยนี่เปล่าวะ
นี่ไอ้ไม่ใช่รูเฮียนี่ เอไล่ตรงนี้ ตัวนี้ก็ไม่
ใช่นี่หว่า
เราก็ไม่สั่งคิดเลยจะเข้ามาไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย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 
มอนแม่งโหด มาก
Welcome to the forest ภาค3
ลาก่อนลาก่อนพี่โต
กูมั่วละกูมั่วละหลอนละเห็นมีทางออกเลย
ซุยแล้วตอนนี้
นี่ปะวะ
เออนี่ไง
เออ ไอ้
ไอ้เหี้ย กูหมอบไปแล้ว
สไลด์ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
ไป ไปเร็ว
เหี้ย
get out of here
ไอ้เหี้ยเอ้ยช่วยหมูป่า12ตัว
Get out get out I hate this place
เอานาว บ่ไหวแล้ว
ไปแล้ว
มันโหดร้ายเกินไปโลกใบนี้
ไอ้เหี้ยกลับถึงนะกูจะโยนปืนทิ้งให้ดูเลยไอ้เหี้ย
น้องน้องเอาปืนฟรีไหมน้องน้องที่เกิดใหม่อ่ะ <laughs> พวกพี่เลิกแล้วนะเจอกัน
มันโหดร้ายเกินไป
No more this for กูจะลาด้วยมันนะเดี๋ยวกูเอาของไว้ให้ตัวไก่เลย
ไอ้เชี่ย
Don't try this shit at home
ขนาดว่ากระสุนเราเยอะแล้วนะไอ้เหี้ยยังขนาดเนี้ย
ตอนนี้ตัวกูเบาขึ้นเยอะเลยอะ
อืม
ไม่ ห่วย
กูสุด
หมดไป 500-600นัดอะ
สัตว์แม่งใช้เยอะจริง
ๆเราจะตั้งแต่
<sighs>
อันแรกยันอันท้ายอะโอ้โห ไอ้ที่หนักกว่าเลดบ้านอีกใช่ด้วยมืด
แล้ว
อืม
ที่สภาพไอ้สองตัวนั้นนั่งมาสภาพเลย
มาหนึ่งนัด
กูตั้งใจมาทำภารกิจจริงเหรอไอ้เหี้ย
ตัวโคตรเบาไอ้เหี้ย
เรามาฟาร์มหาปืนแล้วยิงกันดิ
ไม่แน่นะไอ้เหี้ยในเซิร์ฟนี้ต้องทำ mission นะไม่มีมันก็ไม่เจอคน
ไอ้เหี้ย ขนาดพวกกูแบบมีของจากข้างนอกมาเยอะๆก่อน
แต่พร้อมอ่ะพร้อมสุดๆอะ
ยังทุลักทุเลขนาดนี้
ยังไม่อยากจะรอดเลย
เฮ้ย waterfall แน่นอนเลยได้กิน โอ้ย
เออมี landmine ไปมี landmine ไปอย่านะอย่านะ
ใช่กูยิงไม่
เอ
ที่ไหนแล้วเนี่ย
แตกด้วย
อ
What is this
วู้ฮู้
ตั้มอีกดอก
เฮ้ยนึกว่าต่ำแล้ว
วู้ฮู้
นี่ดาบไททันเปล่าวะ
We are the champion my friend
เราต้องกลับไปโลกปกติก่อนอะมันถึงจะ
คนโล
complete จริงๆอะ
หลุดพ้นแล้วเว้ย
ยังไว้ใจอะไรไม่ได้เท่าไหร่
เหี้ยเอเลนเยเกอร์
ไอ้เหี้ยดาบใหญ่นั่นอะไรเนี่ย
เฮียนี่มันสวนอีเดนปะเนี่ย
ถ้ามึงหยิบดาบเรื่องนั้นออกไปเล่นข้างนอกดิ โอ้ย
โอ้ย
อุ้ยมาอีกมาอีกมาอีก ตัวกระจายตัวไอสัตว์กระจายตัวระวังระวัง
โอ้ย
กระสุนยิงมันจง
มันต้องโดดลงข้างล่างนี่เปล่าวะมีที่เดียววะเนี่ย
ก็น่าจะอย่างนั้นแหละ
กูโดดได้ปะเนี่ยโดดได้อยู่วะ
น่าจะอย่างนั้นหมดเพื่อน
เดี๋ยวกูลงไปเองเพื่อน โอ
ไปแล้ว
้
เราโดดเถอะ
ไอ้เหี้ยมันกลั
เพื่อนกันมา
แมงมุมมัน
บมาโลกขาว
เอ้าเชียร์กูโดดมาแล้ว
เอา
โอ้ชิต
เอา
อยู่หลังตลอด
เอา แล้วกูอยู่ไหนไม่รู้
อ้าวอันนี้อยู่หลังตลอดนะ
กู <laughs> อยู่ไหนไม่รู้
มีไฟบนหัวด้วย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยอันนี้คือรอดแล้วเหรอ
แล้วกูอยู่นี่
นอกจากโลกที่เหี้ยนั่นแต่ว่า
มาก็ยังโลเหี้ยนึงอยู่
ทางออก
มันก็มีอยู่ทางเดียวปะหรือว่าเรายังไม่ได้เรารีบเกิน
มันไม่มีทางเลือกแล้วเราต้องโดด
มันออกเนี่ยแหละมันต้องออกทางนี้แหละแต่คืองงว่ามันกลับโลกยังไงทีนี้ มันเหมือนมันเป็น quest ไปเอาปืนว่ะ ชิบหายแล้ว
ยังมี <sighs> เหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย
หายแล้ว
ขอร้องละ
เมื่อกี้กูแบบว่ากูจะกลับได้นะ
ไว้อะไรแด่โคไฟกู <sighs>
เออ
ไปตัดแม็กมา มึงอยู่ไหนรู้ยัง
ไอ
อ้าว
ไม่รู้ เอิ่ม
เดี๋ยวเคลียร์ชั้นสองก่อน
สรุปพี่โต้ก็ยังอยู่กับเราอยู่ดีว่ะ
เหี้ยเอ้ย
แล้วจะออกจากที่นี่ยังไงวะ
จะมอนหูป่ะ
งั้นกูดิสก่อนนะ
มึงอยู่ไหนอะ ต้องรู้นน
กูไม่รู้
อยู่กลางป่าเหรอ
เออมันอยู่ขอบหินเนี่ยขอบแมปแต่กูไม่รู้ว่ากูอยู่ตรงไหน